สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของโอชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาทำอะไรกันนะครับ เอ้าช่างแกะจะเอาอะไรไปไหนครับนี่
เอาทรายไปยิงคัสซีครับ
โอ้ครับ เดี๋ยวตามกันไปดูครับ
ทรายกุก
อันนี้เป็นทราย มาจาก เขาหินซ้อนนะครับ ที่เขาร่อนมาไว้สำหรับยิงทรายครับ เป็นทรายเบอร์ ทรายก่อสร้างบ้านเราก็ใช้ได้แต่มันฝุ่นเยอะครับ ก็ต้องมาร่อนอีกรอบนึงแต่ยังฝุ่นเยอะ นี่เป็นขั้นตอนการเติมทรายนะครับ ตัวนี้เป็นถังเขาเรียกถังพักทรายนะครับ เครื่องต้นกำลังอยู่นู่น ใช้เครื่องยนต์นะครับ ใช้ประมาณกี่ถุงครับ
3ครับ
3 ถุงพอใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเสร็จก็ยิงคันนี้ต่อเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะยิงคันนี้ต่อครับ
ซุปเปอร์เกตนะครับเมื่อไรจะมายิงครับ
ซุปเปอร์เกตไม่รู้ตอนไหนจะมายิงครับเร่งแต่ผม ทำหางครับเทเลอร์ผมจะเสร็จอยู่แล้วครับนี่โอ้โหตายเลย
ทำเทเลอร์ครับทำกระบะท้าย ตายตายตายอย่างนี้
ตายเลยครับ
กระบะเทเลอร์คอยคัสซีแล้วนี่
กระบะต้องคอยคัดซีแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เติมทรายเข้าไปครับ ไปช่วยกันยกขึ้นมา นี่ครับทำงานอู้อู้อ้าอ้านะครับ
ทำงานอู้อู้อ้าอ้าไม่อยากจะคุย
ทำงานเหงื่อไม่แตกเวลาแดกเหงื่อย้อยครับ
ดู สภาพครับดูสภาพวันนี้ครับโอ้โหไม่ไหวเลย
ตั้งแต่เช้าน้ำยังไม่อาบเลยครับ ฟันแปรงหรือยังครับ
โอ้แปลงแล้วครับ
อ๋อ
แดงครับแปลงครับ นี่แปลงก่อนอยู่
เติมทรายเราเติมไปมาสัก3 ถุงครับ
ไม่อาบน้ำรองานนี่โดยเฉพาะเลย เสียงเหงื่อ
ปกติก็ไม่อาบเลยครับ
เฮ้ย แกยัง
ช่างเทืองอาบน้ำ ทุกอาทิตย์ครับ
อาทิตย์ละหน
อาทิตย์ละหน นี่ครับ ทรายก็จะยุบเข้าไปในถังนะครับ
สามลูกก็ได้ครึ่งถังเลย
เทเลยครับ เทเลย เอาเทอีกเลย นี่ครับ เราจะใส่ไป3ถุงนะครับ สภาพก่อนยิงนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพก่อนยิงกันดีกว่าตอนนี้ยิงไปข้างหนึ่งแล้วสักพักหนึ่ง นะครับ บางทีมันอาจจะมีสนิมบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ก็ไม่เยอะครับนี่ กินแค่พอไอ้นี่เฉยครับ พอดันสีออกมาเฉยครับ แต่มีน้ำมันอยู่ครับ นะครับ สภาพก่อนยิงนะครับ ก็จะมีบวมๆนิดหน่อยครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เราเสริมแหนบให้เรียบร้อยครับ ตัดแหนบหูมาเสริมให้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพที่เรายิงแล้วนะครับ ยิงเสร็จนะครับ นี่ มันจะออกสี นวลเลยนะครับ เหมือนเราพ่นสีรองพื้นไว้นะครับ Are you ready?
No.
ช่าง เดี๋ยวเราเก็บสายไปหน่อย มันไปข้างหน้า เดี๋ยวยิงไปมันจะโดนสายขาดนะครับ
ต้องเทยิงหลัง
แกะออกเลย แกะออกก่อนเลย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่แกจะเพิ่งเปิด เปิดตัวนี้ก่อน พอไม่ต้องเปิดหมด ดูหลักการทำงานนะครับ คล้ายๆกันกับกาพ่นสีนะครับ ลมจะออกนี่วิ่งผ่านไปนี่นะครับ แต่แล้วทรายก็จะไหลลงมาร่วมวิ่งไปพร้อมกันกับลมตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นวาล์วเปิดทรายนะครับ หลักการทำงานคล้ายกันกับกาพ่นสีเลยครับ เหมือนกัน เราไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ สังเกตดูฝุ่นมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น ทรายก่อสร้างบ้านเราเนี่ยฝุ่นจะเยอะครับ ผมเคยเอาทรายก่อสร้าง สายหลุดครับท่านผู้ชม แรงดันมหาศาลเลยครับ เนี่ย เอามีดมาตัดแล้วก็ขยับมาใหม่เลย ครับเครื่องต้นกำลังครับ เครื่องต้นกำลังตัวนี้จะเป็นเครื่องใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu ครับ Isuzu DD4